สวัสดีค่ะครูไก่ค่ะ ตอนนี้ครูไก่อยู่ที่บริษัทอินดีมกรุ๊ปนะคะ อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ และทุกท่านอาจจะได้รับนะคะข้อมูลนะคะเกี่ยวกับอินดีมมาแล้ว อยากที่จะรู้ค่ะว่าจะสร้างรายได้ได้แบบไหนนะคะ ก็วิธีการทำงานนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะนะคะเรียนรู้ได้ผ่านนะคะช่องทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ดีออฟไลน์นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะขอเข้างานนะคะฟังก์ชันต่างๆ ตาม จังหวัดนะที่ท่านอยู่ค่ะนะคะหรือว่าใกล้เคียงได้ ส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะคะ อยากที่จะเรียนรู้ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ในช่องทางออนไลน์เราได้เลยนะคะตรงนี้นะคะในระบบการ training ของครูไก่เองนะคะ ทุกวันเลยนะคะ2 ถึง 3 ทุ่มเวลาประเทศไทยนะคะ เครื่องมือที่เราเรียนรู้อยู่ณตอนนี้นะคะ ฟังก์ชันแรกเลยก็คือ LINE นะคะ ตรงนี้ทุกท่านจะมีนะคะเพื่อนนะคะหรือว่าลูกค้ามาติดตามหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้แบบไหนนะคะ ตรงนี้เราจะมีนะคะการ training ให้นะคะและ แฟนเพจ Facebook นะคะทุกท่านสามารถที่จะสร้างหน้าร้านออนไลน์นะคะ ให้ใครก็ได้ค่ะมาเห็นร้านค้าของท่านอยากขายของก็ขายนะคะ หรือว่าอยากที่จะขยายสาขานะคะ ตรงนี้ไปทั่วโลกค่ะเราจะมีการ training ให้กับทุกท่านนะคะ โดยที่นะคะหลายท่านอาจจะมีความกังวลนะคะว่าเอ๊ะธุรกิจแบบนี้เราจะทำได้ไหมนะเพื่อนเรานะคะก็ไม่เยอะนะเราคุยไม่เก่งนะคะ ตรงนี้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะเราจะมีการสอนให้กับทุกท่านนะคะ ว่าทุกท่านจะทำการตลาดออกไปแบบไหนนะคะ คนที่สนใจนะคะ เท่านั้นแหละจะทักมาขอซื้อขอขายกับตัวท่านนะคะ และตรงนี้นะคะเราสามารถที่กำหนดได้เลยนะคะ อยากให้ใครผู้หญิงผู้ชายอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรประเทศอะไรนะคะ มาติดตามขอซื้อขอขายขอทำธุรกิจร่วมกับท่านได้เลยค่ะ เราจะมีการ training ให้นะคะ ก็คือแฟนเพจ Facebook นั่นเองนะคะ มีคนมาติดตามได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ และก็เครื่องมือถัดมานะคะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า YouTube นั่นเอง ทุกท่านจะมีช่อง YouTube ของนะคะตัวเองได้แบบไหนนะคะ สามารถที่สร้างรายได้นะคะจากวิว YouTube ได้เช่นกันนะคะ และก็สำคัญที่สุดค่ะว่าระบบการ training ของเราหลายกลุ่มนะคะ แบบนี้แหละนะคะที่เราจะมีการ training ทุกวันเลยนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือให้กับทุกท่านที่ไม่ต้องพูดเก่งนะคะไม่ต้องนะคะอะไรเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากที่จะทำธุรกิจอินดีมตรงนี้นะคะ จะเริ่มต้นได้แบบไหนห้องของเราตรงนี้แหละค่ะ จะเป็นเครื่องมือให้กับทุกท่านนะคะ และก็จะมีนะคะหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้มาช่วยมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ตัวไก่เองนะคะ จะมีการ training ให้กับทุกท่านว่าจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้ 1 2 3 ได้แบบไหนนะคะ จากประสบการณ์ของไก่เองนะคะในการทำการตลาดออนไลน์มาแล้วนะคะ60 กว่าประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็ประสบการณ์นะคะ5 ปีด้วยกันตรงนี้จะมา train ให้กับทุกท่านนะคะว่าจะเริ่มต้นนะคะรับรายได้จาก Indeem หลักนะคะหลักหมื่นนะคะ5 ถึง 7 หลักได้แบบไหนนะคะและปัจจุบันนะไก่เข้ามาจอยในบริษัทอินดีมกรุ๊ปค่ะ1 ปีด้วยกันนะคะรับรายได้ไปแล้ว7 ล้านบาทนะคะด้วยวิธีการแบบนี้แหละนะคะไม่ต้องไปจ่ายค่าคอร์สแพงๆนะคะตรงนี้นะคะหลักแสนเลยที่ทุกท่านนะคะสามารถที่จะนะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะวันนี้ค่ะ พี่อายุเท่านี้นะคะพี่จะทำได้ไหมนะมันจะยากไหมนะนะคะตรงนี้เราจะเน้นการนะคะทำงานเป็นทีมนะทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะคะเราจะเริ่มนะคะสอนกันเป็นแบบทีละ step ทีละ step นะคะขอเพียงแค่ว่าท่านนะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะอยากมีความรู้นะคะอยากที่เริ่มต้นในการทำออนไลน์สร้างรายได้นะคะไม่ว่าจะการทำงานประจำหลังเลิกงานก็ดีนะคะหรือว่า ติดโควิดไม่รู้จะทำอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถที่เข้ามานะคะสร้างรายได้กระเป๋าที่2 3 4 ให้กับทุกท่านได้เลยนะคะสนใจนะคะเริ่มต้นนะคะในการที่จะเรียนรู้แล้วก็สร้างรายได้ไปด้วยกันไม่ต้องกังวลนะคะว่าตรงนี้เรามีการ training ให้กับท่านแบบฟรีๆเลยนะคะสนใจยังไงนะคะสอบถามนะคะลิงก์กับผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านได้เลยนะคะพบกันในนะคะ training กลุ่มของเรานะคะสวัสดีค่ะ